สวัสดีครับวันนี้ก็มาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับว่าเราจะมีวิธีกำหมัดต่อยอย่างไรนะเราจะกำหมัดแบบล็อกนิ้วเอาไว้หรือว่ากำให้แน่นแข็งๆนะวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้เวลาต่อยนะครับ คืออย่างนี้เวลาผม สู้นะตั้งการ์ดสู้กัน ยังไม่ทำอะไรเนี่ย สังเกตว่าผมยังไม่ได้กำหมัดนะครับเพราะว่าการกำหมัดตลอดเวลานั้นเหนื่อยล้า forearm มากนะเราจะมาเกร็งให้มันดูทะมัดทะแมงทำไมไม่มีประโยชน์นะครับ ผ่อนคลายไว้ดีกว่านะ เพราะตอนนี้ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกำหมัด หมัดเนี่ยมันเล็กนะ มันกำเล็กแข็งแรงมันมีประโยชน์ในการกระแทก แต่ในการเกาะเกี่ยวกับปัดป้องเนี่ยสู้มือไม่ได้มือมันใหญ่กว่ามือมันแบบอย่างเงี้ยมันสามารถ ตบ สะบัดอะไรเนี่ยผ่อนหนักเป็นเบาได้ดีกว่าที่จะใช้หมัดมาเขกกันนะครับ รวมถึงการเช็คระยะใช้ฝ่ามือใช้เซนส์ ฝ่ามือเนี่ยผลักในการผลักเห็นไหม ต้องใช้นิ้วมันจะยาวนะฝ่ามือเหยียดยาวๆผลักกันไปผลักกันมา แล้วก็ถึงจังหวะก็ต่อยไปนะสังเกตว่ามือหลังของผมที่ปิดแก้มอยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งการ์ดแบบกำหมัดแน่น ผ่อนคลายแบมือด้วยซ้ำนะครับ เพราะมีอะไรที่มันหลุดเข้ามาก็สามารถตบได้แค่นี้ตบแค่นี้ไม่จำเป็นต้องตบแรงไม่จำเป็นต้องตบแรงไม่จำเป็นต้องทุบลงไปนะครับฉะนั้น แค่เฟล็กข้อมือปุ๊บปุ๊บมีอะไรเข้ามาก็เฟล็กออกป๊ะนิดเดียวหมัดเข้ามาปุ๊บปัดออกไหลปัดออกนะครับตบลง นิดเดียวขยับอยู่แค่นี้ ปั๊บปั๊บแล้วสวนคืน ทีนี้เวลาสวนคืนเวลาสวนคืนหรือเวลาเราเข้าไปจู่โจมต่อยก่อนก็เถอะก็คือการต่อยตอนนี้จะต้องมีการกำหมัดเข้ามาเกี่ยวข้องละ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กำแต่พอต่อยเข้าไป มีอะไรพุ่งมาหาผมตบปึ้งแล้วก็ต่อยเข้าไปเริ่มจะกำหมัดแล้ว ก็กระแทกเป้าช่วงที่กระแทกเป้าเสี้ยววินาทีก่อนกระแทกเป้านิดนึงนั่นแหละคือช่วงที่ผมกำหมัดแน่นนะครับสังเกตนะครับเวลาหมัดมา ตอนเนี้ย ลั่นออกไปแล้วลั่นหมัดออกไปแล้วกำหลวมๆกำหลวมๆพอกระแทกเป้าปุ๊บเกร็ง กำแน่นเกร็งกระแทกปั้ง ผ่อนคลายเกร็ง ตึม ตึมสังเกตว่า ตอนเนี้ยไม่ได้กำแน่น แต่พอก่อนที่จะกระแทกและ ตอนที่ หมัดเสียบเข้าไปตอนเนี้ยเป็นช่วงที่แข็งปึ้ง ปึ้งปึ้งจะกี่ครั้งไม่รู้ผ่อนแล้วต่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนแส้ซับซับซับในช่วงที่แส้มันสะบัดปั๊บช่วงนั้นก็คือโฟกัสที่เราต้องการ ให้หมัดเราแข็งแรงปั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 ง ดังนั้น การต่อยให้แบบผ่อนคลาย เราตัวเราก็จะเร็วถ้าเกิดเราเกร็งตลอดมันจะไม่ค่อยเร็วแต่ผ่อนคลายพวกแล้วก็ดีดออกไปเป็นเหมือนแส้มันจะ ไม่เหนื่อยด้วยแล้วก็ได้ความเร็วแล้วก็ได้ความแข็งแรงตอนที่มันเป็นปลายตอนพีคที่เราต้องการจริงๆปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็อีกประการหนึ่งในการต่อยนะครับกำหมัดให้ถูกวิธี ก็คือการต่อยให้ถูกวิธีนั่นแหละ เวลากำหมัดนี่ ห้ามต่อยด้วยข้อมาเงกเด็ดขาด เราไม่ต่อยแบบนี้ เราต่อยด้วย knuckle นะครับ นะสองสามข้อนี้หนึ่งสองสามนี้นะครับ แล้วแต่ว่าหมัดเราเป็น type ไหนนะอย่างข้างนี้ก็ค่อนข้างจะไปโดนนิ้วกลางซะเยอะนะนิ้วกลาง นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้สามหมัดนะส่วนอันนี้ผมก็จะเหมือนจะโดน สองอันนี้เป็นหลักนะ งั้นเวลาเราต่อยเข้าไปปั๊บเห็นไหมให้มันรับแรงปะทะได้น้ำหนักกระแทกเข้าไปปั้งส่งแรงไปตามกระดูกมือตามกระดูกตะเป็นเส้นตรงนี้เลย ยังไงดี กระดูกให้มัน มาตามเส้นตรงนี้ปึ้ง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 แล้วก็เข้ากระดูกมือต่อ เอ้ยไม่เข้ากระดูกแขนต่อ ปั้งเข้าไปไปตามมือ แล้วก็ไปตามกระดูกแขน เป็นเส้นตรงจะรับแรงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าข้อมือเราไม่ตรงสังเกตนี่ตรงนะนี่ตรงนะ แต่ถ้าเกิดข้อมือเรางอปึ้ง พอแรงมันเข้ามาปึ๊กปึ๊กข้อมือหักลองดูดิลองดันมือตัวเองดูปักนี่มือจะหัก แล้วก็ข้อมือหัก เรียบร้อยหรือถ้ามันเชิดขึ้นอย่างนี้นะครับสังเกตว่ามีรอยหักเชิดขึ้นอย่างนี้ ต่อยเข้าไป นี่ <laughs> อะไรโดนครับข้อมันเงกปึ้งเราลองกำอย่างนี้ดู แล้วแบมือตบเข้าไปปั๊บ เราจะรู้สึกถึงความเจ็บเจ็บหมัดนี้เจ็บนิ้วเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่งอะตบเข้าไปโดยเฉพาะนิ้วโป้งเนี่ยเจ็บได้นะครับ ไม่ดี นั้น alignment เส้นนี้ต้องถูกต้องแล้วใช้ เนี่ยข้อนิ้วกลางนิ้วชี้นะ นิ้วกลางนิ้วชี้เป็นหลักแล้วก็อาจจะบางคนจะเป็นนิ้วนางด้วยก็ได้แต่ผมแนะนำนิ้วกลางนิ้วชี้มันเป็นกระดูกที่ตรงเข้ากระดูกแขนมากกว่านะครับพอต่อยเข้าไปปุ๊บ เราจะรู้สึกเลยว่า ฝั่งที่เจ็บคือมือนะฝั่งที่เจ็บคือมือที่เป็นเป้าไม่ใช่มือที่ต่อย นะต่างกันอย่างนี้ต่างกันมาก อย่างนี้มือที่ต่อยจะเจ็บด้วยนะครับเพราะมันเป็นกระดูกเล็กๆที่มันไม่ควรจะรับแรงอะไรได้เลยนะ เวลาต่อย นิ้วโป้งอยู่ยังไงแบบนี้ไม่เอาผิดอย่างนี้ผิดผิด อย่างนี้ผิดห้ามเด็ดขาดนิ้วหักนะครับเราต้องการให้นิ้วเรียงชิดติดกันที่สุดนะครับเรียงชิดติดกันที่สุดแล้ววาง อยู่ด้านข้างแบบนี้นะ แบบนี้ไม่ถูกไม่ถูกอย่างนี้โอเควางด้านข้าง ระวังอย่าให้มันกระแทกอย่างนี้จะเจ็บนะครับถ้ากระแทกนี้เจ็บดังนั้นเนี่ย เราจึงต้องให้สันหมัดเป็นส่วนกระแทกที่สุดโดยที่หลีกเลี่ยงการโดนนิ้วโป้งของเรานะดังนั้นเนี่ยผมจึงมีการต่อยประเภทหนึ่ง นะคือผ่อนคลายนิ้วไปเลย ผ่อนคลายนิ้วไปเลยให้ใช้เฉพาะ เขาเรียกว่าไง สันหมัดอย่างเดียวนะแบมือต่อยผมจะ งงๆอย่างเงี้ย เปาะนิดเดียวนะครับบางทีเราไม่ได้ต้องการที่จะต่อยแรงมากแต่ว่าต่อยแล้วพร้อมที่จะปัดปัดแล้วต่อย ซึ่งสาระสำคัญมันก็อยู่ที่แนวนี้นี่แหละ แนวนี้เลย <laughs> แนวของสันหมัดกระดูกมือ ปึ๊บแนวของสันหมัด สันหมัดมากระดูกมือแล้วก็กระดูกท่อนแขนให้มันเป็น เส้นเดียวกันนะนิ้วนี้จะอยู่ยังไงก็ช่างมัน จริงๆไม่สำคัญนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะต้องกำนั่นแหละกำอยู่ดีเพื่อ บางทีเราต่อยอัปเปอร์คัตนิ้วเนี่ยมันจะแหลมๆอยู่มันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าให้เห็น สิ่งที่เป็นสาระสำคัญของมันก่อนคือ เส้นให้ถูกนะครับนิ้วเนื้ออะไรอย่าแหลมออกมาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอานะครับ กำเมื่อโฟกัสที่จะกระแทก ผ่อนคลายเมื่อจะกระแทกกำปั้ง ปั้งปั้งแล้วสู้กันปั๊บปั๊บ ปั๊บผ่อนคลายปั๊บอันเนี้ยมือนี้ก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องกำไปด้วยกันนะไม่ต้องแตะไว้แตะไว้ปั๊บ ปั๊บปั๊บปิดไว้ปั๊บปั๊บปั๊บ เมื่อกระแทก